แดดแดดแดดพี่น้องเอ้ย โอ้โห แดดพี่ลึกพี่ลำมาเลยวันนี้
ได้มาเป็นลูกเคยเพื่อนนี่บ่ได้ยากมันยากมันเขา
ไม่ มาย่างมัดเข่าเด้อพี่น้องนะ เกี่ยวแล้วคนเลย สบายเฮ็ดแบบสมัยใหม่เลยพี่น้อง ก็ก็ก็พับมาเลย แดดพี่น้องเอ้ยแดดแดดแดดโพดโพ โพดว่าแดดว่าฮ้อนเลยมื้อนี้
แบบคน
แดดชุบ แดดชุดในรอบเดือนเนาะสำหรับเดือนนี้แม่น มื้อนี้พี่น้องแดดก็หมู่ที่สุดเลยเพราะมันเป็น มือมือสุดท้ายของเดือนนี้เนาะ
มือสุด
มือสุดท้ายก็
ใหญ่ อ๋อมันต้องเขียนว่าใหญ่อะไร
เป็นมื้ออื่นก็จะเป็นเดือนใหม่แล้วพี่น้องเอ้ย อ่ะ ฮ้อนแห้งแต่ละคน โอ้ตอนแรกนี่ได้หาหกคนพี่น้องมาเพิ่มเนาะ คักหลายคักหลาย คักหลายคักหลายคักหลาย สุดยอดเลย แต่อากาศมื้อนี้จักร้อนแหน่หน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ แดด แดดสมควรได้มื้อนี้
แสดงกับพี่ต้องว่ากันหน้าก็ได้เสร็จเนาะ
นี่มาเป็นกระบวนเป็นกระบวนเลย โอ้สำหรับหน้าธงนี่ก็บ่บ่อยากมัดเลยพี่น้องเอ้ย เกี่ยวแล้วค้นขึ้นเลย สบายสบาย
ที่มันขี้ขานมาในแม่กลางเขายื่นซึ่งอีกแล้ว
<laughs> เฮ็ด เฮ็ดแบบทันสมัยหั่นนะ นี่ทุกคนเบิ่งนี่ ป้าโธ่ สุดยอดอีหลีจับจบขึ้นจบขึ้นได้นี่ แต่ว่าทันสมัยขึ้นกว่าเก่าพี่นานี่ยันเด็ดเอาแต่ห่วงอยู่พี่นา นั่นเป็นนี่ยังสำนีเนาะ ซาก็เฮ็ดทรงลายลายกับแก่พี่น้อง <laughs> ชี้ชี้ชงนี่ลายกับแก่ <laughs> ลายแต่ ลายแต่หัวเกี่ยวนำพี่น้องเอ้ย
ว่าจะชุดปี
ไอ้นะ ขนมาเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้ ภาพบรรยากาศพี่น้องทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ มีป่ามีดงอะไรแถวนี้ก็ อาขาดแต่ภูผาพี่น้องป่าไม้นี่มีแล้วเนาะแถวนี้เพราะว่าเขตนี้มันเป็นเขตอัน เขตตรงเพียง ก็เลยบ่มีภูมีผาเนาะ แต่ไปทางเหนือทางทิศตะวันออก
มันน้อยสิบ่ได้บ่นะ
จะมีภูผาได้พี่น้องเด้อ สำหรับบ้านเฮานี่มีแต่ทุ่งไร่ทุ่งนา ทุ่งนาป่าดงโคกเนาะเขตนี้ สองนิ้วสองนิ้วสองนิ้วให้ เอฟ ซี เฮาเบิ่งดู โอ้สู้ๆว่ะยังไหวแล้วว่ะ ขยันขันแข็งเห็นได้พี่น้องนี่ ไล่กับแก่นี่ เอาท่านนั้นเป็นขนาดพี่น้องเอ้ยพุ่น การนั้นก็กำลังคนเขียวเนาะ สำหรับการเก็บเกี่ยวข้าวหน้าปี ปีนี้พี่น้อง โอ้พี่น้องเอ้ยเมื่อยหลาย คนเขาก็ยังบ่ทันได้แล้วเนาะ <laughs> บ่ทันได้เต็มรถจ้ะพี่น้องเอ้ยตอนนี้เนาะ
น้ำหน่อยน้ำหน่อยก็น้ำหน่อยไป
นอนกองเอาเนาะไผมันนี่ มื้อนี้ก็อากาศแดดแน่เนาะ แดดกว่าทุกวันพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ โอ้เมื่อยเมื่อยเมื่อย อ่าต้องนอนพักผ่อนให้แห้งจักคราวหนึ่งแล้วก็ หลังจากนั้นก็สิได้ คนเขาคนน้ำต่อพี่น้อง ว่าเฮาก็สิได้แก่เมื่อบานเนาะ หน้ากับบ้านก็ไกลกันเติบ ประมาณ เจ็ดแปดกิโลพี่น้องเอ้ย หลายพี่น้องเมื่อยหลาย
กินกินไม่ได้ตอน
ไปลุกลุกลุกพี่น้องมาลุกไป นอนแต่หึงแล้วยังบ่อยากลุกอยู่
น้องเอ้ยพี่น้อง
พี่น้องลุกพี่น้องว่ะ นอนแต่หึงยังบ่ลุก
พี่น้องเฮ็ด ไม่ใช่ละสู้เกี่ยวกุ้ง
อ่ะทุกคน
เฮ็ดเฮ็ดเด้อพี่น้องเฮ็ดเด้อใส่ยาเด้อสู้
ตอนนี้ก็ <laughs> ตอนนี้ก็สิได้อัน
ยากระโม
เกี่ยวข้าวต่ออีกเนาะ <laughs> ไม่คนข้าวต่อไปเนาะหลังจากพักผ่อนได้ประมาณ สิบกว่านาทีหรือว่าสามนาทีเนาะ เราสิได้คนข้าวต่อไป โอ้เมื่อยหลายพี่น้องเอ้ย โอ้ยตอนแรกนี่ได้สมาชิกเพิ่มพี่น้องเอ้ยหลายผู้หลายคนเนาะมามื้อนี้สอง สาม สี่ ห้าคน รวมแล้วเป็นห้าหกเจ็ดพี่น้องเอ้ย ถ้าได้หลายๆบัดนี้อันเวียกงานมันอาจจะแล้วไวเนาะ มีแต่ผู้สาวได้นี่ แต่ว่าบ้านนี้ผู้ชายบ่อยากเฮ็ดเวียกได้พี่น้อง ผู้ชายมีแต่นอน
ที่ขายได้ไหม
<laughs> ผู้ชายอยากขี้คร้านหน่อยหนึ่งมีแต่ผู้หญิงเฮ็ดอยู่นี่
ครับบินกับพ่อแล้วครับ
มีแต่มีแต่ผู้สาวได้นี่โอ้ ไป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  จุ่มจุ่มเข้ากันเลยพี่น้อง อ่าไปอยากได้อันเมียทางนี้มาเอาเด้อพี่น้องมีแต่ดุๆได้
บุ้มบุ้มบุ้มมา แต่ว่าสิไป ชั่วเด้อคอยอยู่ผู้เดียวก่อน
ส่วน
เดี๋ยวนะพี่พี่ พี่น้องเอ้ย
รอบแรงพี่น้องรอบแรง รอบแรงที่ว่าไล่หนาไล่ตาเนาะมาซอยกันเพราะว่า พี่น้องเฮาก็อยู่ที่หน้าไกลๆนี่เขาก็เจ้ากันแล้วแหละนะเขาก็เลยมาซอย โอ้หลายผู้หลายคนอะไรมื้อนี้ คักๆเลยคักเลยได้ได้เป็นในชูมือเด้เนาะคือสิดีเนาะ คือว่าแหล้วทุกคนหั่น ต่างคนก็ต่างมีเวียกมีงานเนาะคันบ่ว่างอันนี้เขาจะก็บ่ได้มาซอยเฮาแล้วนี่ อันนี้เขาจะว่างก็เลยมาซอย ลอยกระทงอยู่ไส
ดันแดงเอ้
โอ้ลอยกระทงดอนแดงเด้อพี่น้องเด้อ
ย
วันที่ห้าดอนแดงเมืองจำพรเนาะ ถ้าไผว่างก็ทักมาได้เด้อพี่น้อง ทักมาได้ส่วนผู้สาวผู้สาวแถวนี้นี่เขาเจ้า ยังโสดเด้อ บ่มีหมู่มีคู่เนาะเขาเจ้ายังมีหมู่ไป ไปทิมเด้อบ่ผ่านอย.ได้น่ะ พงไทยฮะ
อ้าวบ่พันด้วยย่อ
อืมมันมีซาเอาเขาไปบ่ โอเคโอเครอมามา
ถ้าให้พ่อเศร้าออกจริง
โอ้แดดแดดแดด
ออก
ห้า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 โอ้ย สินี่กับผู้สาวเออเออ
เย้าทางตาสิได้พูดน้ำเขาบอก
ได้นะเฮ้ย
เอาไหม
สิหาให้ดอกผู้บ่าวแถวนี่
เท่าไร
สนนน้องบัวนี่ <laughs> มามาโอ้คือได้ได้นี่ สุดยอดเลยสุดยอดเลยแต่ละคนนี่ อ้าวโธ่ขยันขันแข็ง แบบสี่แม่สิว่าไปเฮ็ดงานอยู่เกาหลีนี่ <laughs> เขาไปเฮ็ดงานรับเหมาอยู่ประเทศเกาหลีใต้ตอนนี้เขากำลังต้องการอยู่
ขอการอยู่ได้คนเด้อ
ต้องการหลายคน เกาหลีเขาก็เริ่มมัน เปิดรับสมัครแล้วได้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้นะ ไปเกาหลีบ่รัสเซียบ่ อ่าไปแล้วหนึ่งคนพี่น้องนี่ ที่สองกำลังทยอยมาพี่น้องเอ้ยที่สองที่สามเนาะ
พัฒนาเลยเด้อเวทีเวทีเด้อ เออยืนพับแอบไปเหรอ
มาแล้วที่สองที่สามมาอีกเนาะ เที่ยวเป็นเส้นเลยจะคือหมดแดงพี่น้องเอ้ยนี่ <laughs> เที่ยวเป็นเส้นเป็นหมดแดง <laughs> ผู้สาวเด้อผู้สาวทั้งเมืองส้นเด้อพี่น้องเด้อ สาวสวรรค์เขตได้นี่ นี่ เบิ่งแต่งต้นนี่ก็สู้กันสู้งานขนาดได้พี่น้องนี่ บ่อันมันบ่ใหญ่ไปได้กบนะ บ่ได้ บ่อยากผ่านบ่ได้พี่น้องพวกนี้ <laughs> เอาเร็วๆเร็วๆเร็วๆเอามีแต่ผู้สาวกรุงเทพได้พี่น้องนี่สาวกรุงเทพเนาะเพราะว่าถึงฤดูกาลเกี่ยวเก็บเกี่ยวเขาเจ้าก็ได้มาซอยเวียกซอยงานครอบครัวเนาะหลังจากได้ข้าวแล้วน้ำก็สิได้ทยอยกลับไปกรุงเทพคือเก่าพี่น้องบ่อยากหาตอกเนาะแดดแดดพี่น้องเอ้ยแดดแห้งอะไรนี่ไล่กับแก่นี่ก็แดดคือกันเด้นี่เขาผมน้ำหมูโพดโพพี่น้องเอ้ยแดดเรียรอมานี่รีบ่เออโอ้ดีแล้วยังมีเวลาพักเมื่อยเมื่อยพี่น้อง
ไข่กับไข่ครึ่งอันครึ่งอันมันก็เริ่มครึ่งนึงแหละ
แดดแห้งเรียรอ
มันบ่มี คือมาตรฐานมาตรฐานมาตรฐานเห็นบ่
เมื่อยพี่น้องนั่งเศร้าเมื่อยเอาแห้งจักหน่อยจังสิได้ลงใหม่เนาะอ่าถ้าทีมงานท่านนี่ก็ว่าเมื่อยหลายว่ะแดดร้อนพี่น้องเอ้ยโอ้จนใจจะขาดได้นี่
โอนให้เราบ่ได้
กดจมูกไปแล้วเมื่อยดิโอ้
เออบัญชีลาว
อ่าตอนนี้อากาศก็เริ่มบดแล้วพี่น้องเริ่มแสงแดดก็เริ่มบ่มีแล้วเนาะตอนนี้โอ้มีแต่อากาศเย็นดีได้มื้อนี้ถือว่าเย็นแล้วพี่น้องเอ้ยกำลังเริ่มลงคนเขารอบแรกเนาะว่าหลังจากที่ได้พักผ่อนมาเป็นเวลาครึ่งชั่วโมงหรือว่าสามสิบนาทีพี่น้องเอ้ยเราก็สิได้ทำการขนเขาต่อเนาะอ้าพี่น้องนกอีช้างอันนี้จะมาลายอีหรอนี่โหโอ้นกเป็นร้อยเป็นพันเลยเบิ่งเจอกันพี่น้องนกแอ่นบ่โอ้น่าจะเป็นนกแอ่นหรือว่านกเป็ดบ่พี่น้องนี่โอ้ลายดีเหรอเป็นฝูงบ่บ่บ่ที่จุ่มกันแบบแม่เพิงเลยทุกคนนี่อ่ะเบิ่งกันทุกคนโอ้โธ่มันมาแต่ไสอันนี้บ่ฮู้เนาะมันมาแต่ไสหูป๊าดโธ่ พูดพูดพูดจักมาทางไหนพี่น้องเต็มเลย เฮ้ยซูมให้พี่น้องเบิ่งนี่ ป้าดเจ้าพี่น้อง ลายนี่เหรอ โอ้ อากาศก็ร่มๆจังหน่อยพี่น้องเอ้ย ปิวไปเลยมันอยากบินเนาะ ไอ้พ้นสิห้ำอะไรได้เนี่ยฮะ อ่าพ้นชนธาตุนี่เดี๋ยวมันตกดีปีนี้เนาะ ตกคู่มือคู่เว้น โอ้ตกแต่ดำจนเกี่ยวพี่น้องเอ้ย เดือนสิบสองแล้วก็ยังตกบ่อยู่บ่เศร้าอยู่พ้นเนี่ย คือว่าปีนี้ก็ ป่าพ้นชนธาตุนี่ก็ดีดีเกินคาดพี่น้อง น้ำท่วมซะเลยเขตนี่ โอ้ได้ต่ำๆกับบ่มีเขามีน้ำเกี่ยว ยังเหลือก็เล็กน้อยเนาะเขตนี่